สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องข่าวเก่าๆที่โด่งดัง เมื่อปี 2507 ท่านผู้ฟัง 2507 ท่านผู้ฟัง จำได้ไหมครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างปีนั้น ผลกิ่งเพชร นักชกชาวเมืองประจวบคีรีขันธ์ ป้องกันแชมป์โลกอภัสราหงสกุลรับตำแหน่งนางสาวไทย ก่อนที่จะไปรับมงกุฎนางงามจักรวาลในปีถัดมา แล้วก็ปีนั้นที่จอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจกฎหมายมาตรา 17 ยึดทรัพย์สินของอดีตนายกคือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ 2,000 ล้านบาท นะครับ แล้วก็ปีนั้นมีการล่าโจรที่ปล้นฆ่าคน ที่เขาเรียกว่าขุนโจรร้อยศพนะครับ แล้วก็ข่าวส่งท้ายปลายปีก็คือข่าวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังวันนี้ครับ จระเข้ยักษ์กินคนที่เมืองชุมพร ท่านผู้ฟัง ปี 2507 นั้นเนื้อหมูราคา กิโลกรัมละ15 บาท หนังสือพิมพ์รายวัน ฉบับละบาท ตั๋วหนังรอบพิเศษ ตั๋วหนังไทยนะ ที่นั่งพิเศษเลย นะ16 บาทครับ ข่าวเรื่องจระเข้กินคน เริ่มต้นที่หนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวัน วันพุธที่ 28 ตุลาคม ปี 2507 ตอนนั้นพอพิมพ์จำหน่ายสะพัดออกไป ข่าวแพร่ไปทั่วราชอาณาจักร นายพรานจากหลายถิ่นก็มุ่งสู่ปักใต้เพื่อจะปราบสัตว์ร้ายนี่ เพราะว่าราคาค่าเหนื่อยตอนนั้นเขากำหนดไว้หลายพันบาท ซึ่ง เงินพัน เมื่อปีนั้นนะ มีค่าสูงมาก ปกติวิสัยจระเข้ที่มักจะกินปลาในน้ำเป็นอาหาร มันอยู่ได้ทั้งที่ตื้นที่ลึกขึ้นมาวางไข่บนบก แล้วก็บางตัวก็รู้จักกินคนด้วยนะ แล้วว่ากันว่าถ้าตัวไหนได้ลิ้มรสเนื้อหนังมังสามนุษย์แล้วก็จะไล่ล่าหากิน เรื่อยไป แรกเริ่มเดิมทีจระเข้คงจะหากินง่ายๆตามประสา แต่ต่อมาเส้นทางของจระเข้นี่เฉียดผ่านเส้นทางสัญจรของคน จากนั้นไม่นานมันก็รู้จักกินคน โดยวิธีจู่โจมคาบไปทีละคน นะครับ จระเข้ที่ออกอาละวาดครั้งนั้น ที่ว่ากินคนเนี่ยท่านผู้ฟังขนาดใหญ่มาก เป็นจระเข้น้ำเค็ม พลัดเข้ามาในย่านน้ำกร่อยบริเวณคลองบางมุด ตำบลนาขา อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร เริ่มมีข่าวว่าไล่กัดกินคนเมื่อกลางเดือนกันยายน ปี 2507 เหยื่อรายแรกชื่อนายอุดมเป็นชาวบ้านตำบลนาขา ลงอาบน้ำในคลองบางมุดตอนเย็น กลางสายน้ำเขียวใสปรากฏว่ามหันตภัยก็คืบคลานเข้ามาหานายอุดม แล้วก็มาถึงตัวอย่างฉับพลัน ปากกว้างเขี้ยวคมกริบงับเอากลางลำตัวนายอุดมแล้วก็พาพรากลงใต้น้ำ เพื่อนบ้านที่พบเห็นก็ได้แต่ตกตะลึงไม่ทันจะช่วยยับยั้งไว้ ร่างนายอุดมหายลงไปกับร่างของสัตว์ยักษ์เพียงวันเดียวรุ่งเช้าก็ลอยขึ้นผิวน้ำ ปรากฏว่าศพมีรอยถูกกัดกินตรงท้อง ต่อมาอีก 2-3 วันขณะที่ชาวบ้านกำลังโจดขานหวั่นกลัวจระเข้อยู่ นายอินชาวเขมรที่ย้ายถิ่นฐาน ไปอยู่เมืองชุมพรคือเดิมแกเป็นคนเมืองตราด ออกเรือพายไปในคลองบางมุดเพื่อจะตัดต้นจากมามุงหลังคา ปรากฏว่าจระเข้ยักษ์โผล่พรวดขึ้นมาคาบขานายอินตอนที่กำลังยืนเลือกกิ่งจากอยู่บนเรือ ภรรยานายอินที่อยู่บนฝั่งร้องเสียงลั่นเนี่ยทั้งลงน้ำกระทุ่มน้ำหวังจะให้จระเข้ปล่อยสามีของนางแต่ว่าไม่ได้ผล หลังจากกินคนไปแล้วตามข่าวรูปโฉมของจระเข้ยักษ์ก็ทำให้มีคนเรียกชื่อของมันว่าไอ้ด่าง เพราะว่าตรงคอมีสีขาวเป็นรอยด่างตัดกับส่วนหัวแล้วก็ลำตัวสีดำสนิท ผิวเลื่อมเป็นมันไม่มีตะไคร่น้ำเกาะ และเมื่อมันขึ้นมาเหนือน้ำครั้งไหนผู้คนก็พากันตระหนกตื่นกลัวสุดขีดทุกครั้งในความใหญ่โตของมัน เล่ากันว่า ไอ้ด่างเนี่ยเป็นจระเข้ผีสิงเคยขึ้นมากินคน3ศพแล้วหายเงียบไป ที่ขึ้นครั้งหลังเนี่ยเป็นการกินคนศพที่4และศพที่5แล้วนะแต่ก่อนมันกินไปแล้ว3ศพ คือก่อนหน้านั้นประมาณ7ปี ในแม่น้ำแสงแดดอำเภอเมืองชุมพร เคยมีจระเข้ไล่กัดกินคนแล้วก็คาบผู้ชายหนุ่มคนหนึ่ง เพิ่งสึกจากพระนะแล้วก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลยนั่นเป็นรายแรก เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2507 ชาวบ้านตำบลริมคลองบางมุดก็พากันออกเรือตามล่าสัตว์ร้าย กลุ่มนักล่านี่เป็นครูตำรวจพนักงานขับรถไฟแล้วก็เจ้าของโรงสี อาวุธที่ใช้ก็มีทั้งระเบิดทำเองปืนเล็กยาวแล้วก็ปืนพก ครั้งแรกก็หย่อนระเบิดกระป๋องนมลงไปในน้ำเสียงสนั่นหวั่นไหวใต้น้ำในรวม14ลูก ปรากฏว่าจระเข้ยักษ์พุ่งพรวดขึ้นมาจริงๆแล้วก็ไล่งับเรือของนักล่าอย่างเกรี้ยวโกรธ นายแดงเจ้าของโรงสีเกือบตายจระเข้คลั่งคาบเข้ากลางเรือพลาดขานายแดงไปนิดเดียว ปืนทุกกระบอกในมือ ของคนก็เล็งตรงไปที่เป้า ยาวเป็นวาแล้วก็ปล่อยกระสุนออกไปไม่นับ จระเข้โหดไม่มีทีท่าว่าจะเจ็บปวดหรือว่าสิ้นฤทธิ์เพียงแต่ล่าถอยไปเท่านั้นเอง นายแดงเจ้าของโรงสีหลังจากรอดชีวิตมาได้ทีนี้ก็ร่วมมือกับชาวบ้าน เปิดเกมการติดตามปราบจระเข้ยักษ์ อย่างฉับพลัน อันดับแรกก็รวมทุนกันได้เงิน 4,000 บาท สำหรับสมนาคุณผู้ที่ พิฆาตจระเข้กินคนตัวนี้ได้ ตามประกาศนั้นยังระบุด้วยว่าทางฝ่ายชาวบ้านคลองบางมุดจะบริการอาหารและที่พักแก่มือปราบจระเข้โดยตลอด จระเข้ยักษ์ไม่นำพากับการตามล่าของคนเลยวันที่ 25 ตุลาคม ตำรวจสายตรวจ2นายแล่นเรือยนต์ไปในคลองบางมุดก็ถูกจระเข้ไล่ตามเรือ ต้องรีบเร่งเครื่องหนีอย่างไม่ยอมเหลียวหลังเลย31 ตุลาคมหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันก็ยังคงเสนอข่าวจระเข้โหดนี้อยู่ ต้นเดือนพฤศจิกายนปีนั้นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์เป็นข่าวของไอ้ด่างโดดเด่นแต่เพียงผู้เดียว ว่าไอ้ด่างนี่คลองท้องน้ำไม่มีใครกล้าโรงสีต้องปิด โรงเผาถ่านต้องหยุด ตอนนั้นให้ 8,000 บาท 8,000 บาทเป็นยอดเงินรางวัลที่เพิ่มค่าหัวของไอ้ด่างจระเข้ยักษ์ ที่อาละวาดไล่กินคนที่ชุมพร ในเกลื่อมตำบลบางน้ำจืดก็ประกาศมอบเงินส่วนตัวสมทบทุนให้ในโครงการปราบไอ้ด่างอีก 4,000 บาท จากการตั้งรางวัลเช่นนั้นในวันต่อมา ก็ปรากฏว่ามีผู้กล้าหาญ เปิดเผยตัวทางหน้าหนังสือพิมพ์อีกหลายราย นักล่าจระเข้จากหลายทิศหลายทางก็นัดพบกันที่ชุมพร อย่างเช่นนายประยูรพรานล่าจระเข้มืออาชีพจากโคกโพปัตตานี นายพรหมจรวันนักล่าแห่งลุ่มแม่น้ำชีอันนี้มาจากร้อยเอ็ดนะ นายแสวง ชาวอำเภอหนองแขมธนบุรี แล้วก็อีก2กลุ่มคือนายหำมัด อันนี้เป็นพรานเฒ่าชาวอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานี กับกลุ่มของนายสุธีหนุ่มไทยเชื้อสายยวนนะ กับนายสมชายพรานหนุ่มแห่งลุ่มน้ำป่าสักเพชรบูรณ์ แล้วในระหว่างกลุ่มราษฎรที่อาสาสมัครมาล่ามาปราบนี่ ก็ มีนายสิบตำรวจเสือดำจากค่ายตำรวจพลร่มนเรศวรหัวหิน ก็ร่วมออกหาตัวไอ้ด่างด้วย ช่วงเวลานั้นเป็นฤดูกาลที่น้ำหลากตามธรรมชาติและน้ำทะเลหนุนขึ้นสูง ต้นเดือนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนข่าวล่าไอ้ด่างค่อยเบาบางลงเนื่องจากน้ำในคลองบางมุดไหลเชี่ยวมากไอ้ด่างหายตัวไป หนังสือพิมพ์เดือนนั้นยังลงรายละเอียดปลีกย่อยเป็นปากคำของชาวบ้านคลองบางมุดเกี่ยวกับเรื่องของจระเข้นี่สลับว่าข่าวปล้นฆ่า ตอนนั้นทีวีช่อง 4 ในฐานะสื่อมวลชนก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกไปถ่ายทำหนังสารคดีเรื่องตามล่าจระเข้ยักษ์ มาเผยแพร่ในรายการสองฟากทางรถไฟด้วย ไอ้ด่างเผยโฉมอีกครั้งหนึ่ง วันที่ 17 พฤศจิกายน 2507 ไอ้ด่างไปขึ้นที่คลองเขาปีบต่อกับคลองบางมุด คราวนี้พยายามลากควายชาวบ้านไปกิน พอรุ่งขึ้นวันที่ 18 พฤศจิกายน หลังจากที่กินควายไปแล้วทีนี้มันกินคนเป็นศพที่ 6 ในชวน ชาวบ้านคลองเขาปีบกำลังแบกต้นกล้วยเดินลุยน้ำในคลองคลองนี้ระดับความลึกเพียงบั้นเอวเท่านั้นไอ้ด่างมันกบดานนิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ มันโผล่ขึ้นจากที่กบดานแล้วคาบกลางตัวในชวน วันนั้นชาวบ้านเป็นร้อยคนก็ไม่ยอมให้อภัยอีกต่อไป ต่างออกตามล่ากันอย่างสุดกำลัง คณะนายทหารบกจากค่ายทหารชุมพรก็เดินทางไปคลองเขาปีบรวม6นาย แล้ววันนั้นก็พบศพในชวน แหลกเหลวติดรากไม้อยู่ใต้น้ำ แล้วก็ค้นพบแอ่งน้ำลึกที่เป็นวังของไอ้ด่างอยู่ในคลองเขาปีบแหละ ชาวบ้านก็ออกเรือล่าไอ้ด่างด้วยอาวุธทั้งฉมวกทั้งปืนทหารก็ใช้ระเบิด ประดิษฐ์ตามสูตรของทหารอเมริกัน สิบเอกจำนงพิมานกับเพื่อนจะจุดระเบิดบรรจุในกระป๋องโอวัลตินหย่อนลงในน้ำต่อกัน2ลูก พอมันรู้ตัวมันว่ายหนีกลุ่มนักล่ามือระเบิดนะ ก็ทิ้งระเบิดตามหลังตึงตึงเรื่อยไปนะ ปรากฏว่าลูกที่3ทหารหย่อนลงไปไอ้ด่างหลังหักถูกล้อมจับชาวบ้านช่วยกันล่ามด้วยเชือก ลากติดเรือไปขึ้นฝั่งที่ตลาดอำเภอสวี ค่ำวันนั้นผู้คนมารุมล้อมดูซากจระเข้ยักษ์กันแน่นทั้งตลาดเลยทีเดียว วันต่อมาไอ้ด่างก็ถูกนำตัวขึ้นเวทีลิเกเมืองชุมพร ที่วิกลิเกศรีชุมพรนะมีการเก็บค่าผ่านประตูเข้าดูคนละบาทด้วยนะ กลุ่มทหารบก ซึ่งถือว่าเป็นผู้ล่าได้นี่ก็ขายซากไอ้ด่างให้แก่นายสุนันท์ นายเสียงพ่อค้าในราคา 7,000 บาทนะ จากนั้น มันก็ถูกซื้อแล้วก็ขนส่งเข้ากรุงเทพด้วยราคาถึง 23,000 บาท แล้วก็นำมาแสดงในงานวชิราวุธที่วังสรานรมเก็บสตังค่าดูได้เท่าไหร่ข่าวไม่ได้บันทึกไว้ เข้าใจว่าไอ้ด่างจะทำเงินให้คนจัดนี่เป็นแสนบาทเลยทีเดียว องค์การสวนสัตว์ดุสิตไม่ทันได้ดำเนินการจัดซื้อและเก็บไอ้ด่างไว้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาเนื่องจากช้ากว่า พ่อค้า ในท้องของไอ้ด่างนี่ผ่าพบกะโหลกหัวคนสองหัวแล้วก็กระดูกบางส่วนของคนรวมทั้งก้อนอิฐก้อนหินด้วย ความยาวของลำตัวจากหัวจรดหางถึง9 ศอก 9 ศอกหรือประมาณ425 เซนติเมตรครับ 4 เมตรกว่า ยาวมากกว่าหน้าตึกแถวอะ ไอ้ด่างก็ปรากฏว่ามีตัวปลอมมาแข่งขันในงานวชิราวุธนะ อันนี้เอาไอ้ตัวมีชีวิตจริงๆมา เป็นการแสดงจระเข้มีชีวิตโฆษณาว่าเป็นไอ้ด่างตัวจริง ทางฝ่ายผู้ซื้อซากไอ้ด่างแจ้งความดำเนินคดีกับผู้แอบอ้างนะ ตำรวจก็ ไม่รู้จะสรุปยังไงเพราะว่า กฎหมายว่าด้วยเรื่องของปลอมไม่มีในกรณีอย่างนี้เพราะว่าเจ้าทุกข์ตัวจริงคือจระเข้นะ ไอ้ด่างจระเข้สิ้นชีพไปแล้วแต่ว่าชื่อของมันยังมีคนอ้างถึงแล้วก็บอกเล่ากันมาถึงความดุร้ายต่อกันมาอีกนานหลายปี พอลงน้ำลำคลองครั้งไหนก็ให้หวาดหวั่นทีนั้นครับนั่นก็เป็นเรื่องข่าวดังในอดีตอีกข่าวหนึ่งที่เรานำเสนอวันนี้ครับ ทีนี้ก็มาถึงข่าวที่เป็นคดีฆาตกรรม ที่โด่งดังในอดีตท่านผู้ฟังเคยได้ยิน คดีบุญเพ็งหีบเหล็กไหมครับ ฆาตกรอำมหิต ยุครัตนโกสินทร์รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือในสมัยรัตนโกสินทร์เรื่อยมาตั้งแต่ปีแรกมาจนกระทั่งถึงปีนี้ ถ้าจะว่ากันถึงคดีฆาตกรรมแบบสถานกรุงนี่ มีไม่มากเหมือนเช่นในยุคปัจจุบันหรอกปัจจุบันนี่มีแทบทุกวัน ประหัตประหารกันอย่างโหดเหี้ยมแปลกๆแต่ว่าในยุคนั้นน่ะที่จะเป็นคดีขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์รายวันแล้วก็กล่าวขวัญกันทั่วทุกมุมเมือง รู้สึกจะมีอยู่แค่4คดี คดีที่หนึ่งก็คือคดีฆ่าหักคอลูกเลี้ยงโดยแม่เลี้ยงใจโหด ฆ่าแล้ววางแผนเป็นฆาตกรรมอำพราง เป็นเรื่องของแม่เลี้ยงที่จับลูกเลี้ยงหักคอครับแล้วก็โยนลงไปในโอ่งน้ำ ต่อจากนั้นก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กตกลงในโอ่งถึงกับความตายเพราะความซุกซน อันนี้ฆาตกรวางแผนได้แนบเนียน จน ตบตาเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองและญาติพี่น้องของเด็กผู้ตายได้ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างคนผิดบังเอิญให้มีผู้สังเกตเห็นรอยช้ำที่คอเด็ก และเมื่อจับต้องดู ก็ปรากฏว่าลำคอของเด็กเนี่ยหมุนได้โดยรอบ เข้าลักษณะลำคอถูกบิด ครั้นเมื่อสอบสวนทวนความเค้นเอาความจริงก็ปรากฏว่าแม่เลี้ยงเป็นคนลงมือหักคอเด็กเอง แล้วก็โยนลงมาในโอ่งถึงกับความตาย คดีนี้ศาลได้พิพากษาลงโทษให้ประหารชีวิตจำเลย ส่วนคดีที่สองเป็นคดีเมียสาวเอาตะปูตอกหัวผัวเฒ่า แล้วก็อ้างว่าผัวชราประกอบกามกิจแล้วก็ตายคาอก เจ้าหน้าที่ตำรวจในยุคนั้นก็ไม่ คือวิทยาการทันสมัยไม่มีที่จะช่วยในการพิสูจน์ศพนั้นไม่มี พอตรวจดูตามร่างกายผู้ตายแล้วไม่พบบาดแผลก็หลงเชื่อ ตามที่เมียตาเฒ่าอ้าง นะว่าแก เป็นลมตายคาอกนั่นแหละ ดีแต่ว่าลูกชายผู้ตายเนี่ยสังเกตเห็นสภาพของศพนี่ลูกตาถลนออกมาผิดสังเกต ก็เลยไปตามหมอมาตรวจชันสูตรโดยละเอียด ลองเปิดผมดูปรากฏว่าสาเหตุการตายเพราะโดนตะปูตอกลงกลางกระหม่อมเลยครับตรงศีรษะที่มีเส้นผมปิดอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสอบสวนทวนความกันอย่างจริงจัง จึงได้ทราบว่าเมียสาวของตาเฒ่าผู้ตายนั่นแหละเป็นตัวฆาตกรร่วมมือกับชู้รัก ช่วยกันฆ่าเพื่อหวังฮุบสมบัติโดยวิธีการยั่วยวนให้ตาเฒ่าประกอบกามกิจจนเพลียหลับไป แล้วก็ช่วยกันกับชู้รักใช้ตะปูตอกขมองจนสิ้นชีวิต คดีนี้ก็ทำเอาบรรดาเฒ่าหัวงูผู้นิยมมีเมียสาวในยุคนั้นหวาดผวาไปตามๆกัน ผลของคดีก็เหมือนกับคดีแรกคือศาลได้พิพากษาให้ประหารชีวิตจำเลยให้ตายตกไปตามกัน คดีที่3ได้แก่คดีฆาตกรรมในย่านเยาวราช โดยฝีมือของ10ตำรวจโทหว่องกิจตำรวจไทยเชื้อสายจีน เป็นตำรวจกองตรวจคนเข้าเมือง คือหว่องกิจนี่นอกจากจะเป็นตำรวจแล้วยังอาศัยเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ บำเพ็ญตนเป็นเจ้าพ่อเป็นขาใหญ่คุมย่านเยาวราชราชวงศ์ ส่วนผู้ตายเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นสาวงามมาจากกวางตุ้งมาจากเมืองจีน ชื่อนางเย้า เดินทางมาตามหาสามี แต่ว่าถูก10ตำรวจโทหว่องกิจล่อลวงไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านเยาวราช บังคับให้เป็นโสเภณี เมื่อนางไม่ยินยอมก็ลงมือฆ่าโดยใช้ผ้ารัดคอ อำพรางว่าผู้ตายผูกคอตายเอง คดีก็ทำท่าจะเงียบหายเป็นคลื่นกระทบฝั่งทั้งที่มีผู้รู้เห็นว่า ในหว่องกิจนี่เป็นผู้ลงมือ ก็ไม่มีใครกล้าพูดทั้งนี้ก็เพราะว่าฆาตกรเป็นผู้ทรงอิทธิพลเป็นเจ้าพ่อ รวมทั้งเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองด้วย แล้วผู้ตายก็ถูกอ้างว่าเป็นหญิงโสเภณี แต่ในที่สุดหว่องกิจก็ต้องจนมุมเพราะหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์เดลิเมซึ่งมีคุณหลุยคีรีวัฒน์ นักหนังสือพิมพ์กระดูกเหล็กเป็นบรรณาธิการนี่เสนอข่าวเปิดโปงปมฆาตกรรมชนิดเกาะติดข่าวไม่ยอมปล่อย จนในที่สุดหว่องกิจก็ถูกจับกุมดำเนินคดีแล้วก็ถูกศาลพิพากษาประหารชีวิตจบสิ้นชีวิตของเจ้าหน้าที่โฉดไปอีกคดีหนึ่ง สำหรับคดีที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ครับเป็นคดีที่ดังที่สุดแล้วก็สยองที่สุดกลายเป็นข่าวใหญ่พาดหัวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในยุคนั้น รวมทั้งเมื่อจับฆาตกรได้แล้ว บรรดาพวก เล่นลำตัดนี่ก็เอามาแต่งเป็นเรื่องร้องกันเอิกกระเริกจนฮิตกันไปทั่วกรุง แถมต่อมายังมีผู้นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์คนดูกันแน่นเลย คือคดีนี้คือคดีบุญเพ็งหีบเหล็กครับบุญเพ็งหีบเหล็กฆาตกรในผ้าเหลืองสุดโหดแห่งปีพ.ศ. 2461 นะครับ นี่หนังสือพิมพ์เขาพาดหัวข่าวอย่างนั้นนะ บุญเพ็งนี่เป็นลูกผสมจีนลาว เตี่ยเป็นจีนแม่เป็นลาว เกิดที่เมืองท่าอุเทน เป็นเด็กที่มีผิวพรรณดีรูปร่างสำอาง ตั้งแต่ยังเล็กๆแล้วต่อมาเตี่ยก็ส่งให้มาอยู่กับญาติที่กรุงเทพ ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ทำงานกับญาติจนกระทั่งมีอายุเข้าเกณฑ์อุปสมบท ก็เลยบวชที่วัดเทวราชกุญชรซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับที่พัก ของนายบุญเพ็งเนี่ย ในระหว่างที่บวชอยู่นะแทนที่จะเอาใจใส่ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเช่นชาวบ้านเขาทั้งหลาย พระภิกษุบุญเพ็งกลับเพลิดเพลินอยู่กับเรื่องไสยศาสตร์ มุ่งจะเอาดีทางการทำเสน่ยาแฝด เป็นหมอดูทำนายโชคชะตาราศีและวิชาอยู่ยงคงกระพัน รวมทั้งเวทมนต์คาถาต่างๆ ก็ทำให้มีผู้เลื่อมใสศรัทธาหลั่งไหลกันมาใช้บริการของพระบุญเพ็งกันเป็นจำนวนมาก ได้เงินทองเยอะแยะ แต่โดยที่มีนิสัยติดการพนัน นะ ทั้งที่เป็นพระอยู่นี่แหละ ก็ทำให้เงินทองที่ได้มาจากการหลอกลวงผู้คนนี่ต้องสูญหายไปกับการพนันเสียเป็นส่วนใหญ่ พระบุญเพ็งทำความชั่วถึงขนาดเปิดบ่อนการพนันขึ้นบนกุฏิของตัว จนเป็นเหตุให้ต้องเปลี่ยนวัดอยู่บ่อยๆเนื่องจากถูกเจ้าอาวาสขับออกจากวัด ด้วยเหตุที่พระบุญเพ็งติดการพนันงอมแงม ครั้นเมื่อเงินทองที่ได้จากการทำนายโชคชะตาราศีดูดวงทำเสน่ยาแฝด เงินเกิดขาดมือขึ้น พระบุญเพ็งก็ต้องหันเข้าหาทางเลือกใหม่ เป็นฆาตกรฆ่าชิงทรัพย์และเหยื่อรายแรกได้แก่นายล้อม นายล้อมนี่เป็นพ่อค้าขายเพชรพลอย นายล้อมถูกหลอกไปหาที่กุฏิโดยอ้างว่าจะซื้อเพชร ก็ถูกพระบุญเพ็งและลูกศิษย์คู่ใจช่วยกันฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็เอาทั้งเพชรพลอยเงินทองเสร็จแล้วก็หั่นศพยัดใส่หีบเหล็กนำไปทิ้งในคลองที่ลับตาคน แต่ว่าเทวดาไม่เข้าข้าง น้ำแห้งขอดก้นคลอง มีคนไปเจอหีบเหล็กบรรจุศพในล้อมเนี่ย แต่คดีนี้ก็เงียบหายไปเพราะว่าตำรวจในสมัยนั้นจับมือใครดมไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครจะคาดคิดว่าฆาตกรจะเป็นผู้ที่อยู่ในผ้าเหลืองเพราะมันไม่เคยมี พระบุญเพ็งได้ใช้ชีวิตมั่วสุมอยู่กับการพนันด้วยทรัพย์สินที่ฆ่าชิงทรัพย์มาจากในล้อม ก็ใช้เงินอยู่พักใหญ่จนเงินทองร่อยหรอลงไปอีก ก็มีเหยื่อรายใหม่จรเข้ามาติดบ่วงอุบาทของพระบุญเพ็งอีก คือในบรรดาสาววัยรุ่นและสาวแก่ที่แวะเวียนกันมาพึ่งบริการพระบุญเพ็งเนี่ย พระบุญเพ็งหมายตาไปที่เศรษฐีนีนางหนึ่งชื่อนางปริก ถึงแม้ว่านางปริกนี่จะชราเข้าขั้นหนังเหี่ยวเหนียงยานแล้วก็ตาม แต่ว่าเครื่องประดับแก้วแหวนเครื่องทองซึ่ง แกสวมใส่มาล่อใจพระบุญเพ็งนั้น แกทำเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่ก็ทำให้พระบุญเพ็งให้ความสนใจกับเศรษฐีนีปริกนี่เป็นพิเศษ ยอมรับเป็นโยมอุปถากชนิดเช้าถึงเย็นถึง แล้วก็กลายเป็น คู่ขากันทั้งที่อยู่เพศบรรพชิต หลังจากตกเป็นทาสสวาทของพระบุญเพ็งอย่างถอนตัวไม่ขึ้นแล้วนางปริกก็ได้ยื่นข้อเสนอเป็นคำขาด ขอให้พระบุญเพ็งเนี่ยสึกไปอยู่กินกับนางโดยที่นางจะเลิกกับสามี ส่วนเงินทองเลือกสวนไร่นาของนางปริกนั้นหากพระบุญเพ็งยอมตกลงก็ยินดีจะทูลหัวให้ทั้งสิ้น ข้อเสนอของนางปริกนี่ทำให้พระบุญเพ็งในอึดอัดใจเป็นอย่างยิ่ง ใจหนึ่งก็อยากจะได้สมบัติของนางปริกซึ่งตัวเองก็จะกลายสภาพเหมือนกับหนูตกถังข้าวสาร จะกินจะใช้จะเล่นการพนันไปจนตายก็ไม่หมด แต่อีกใจหนึ่งพระบุญเพ็งก็หมายปองผู้หญิงงามไว้คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ตัวเองตกหลุมรักแล้วก็ตั้งใจจะสึกไปแต่งงานแล้วก็อยู่กินด้วยกับผู้หญิงคนนี้เพียงแต่ติดขัดอยู่ในเรื่องสินสอดทองมั่นที่ยังไม่พร้อมเท่านั้นเอง พระบุญเพ็งก็นอนครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่หลายเพลา แล้วในที่สุดก็ตกลงใจ ลวงนางปริกมาฆ่าชิงทรัพย์ เพื่อจะเตรียมศึกไปมั่นสาวงามที่ตัวหมายปอง เพราะว่าใคร่ครวญเห็นแล้วว่าถ้าจะอยู่รอรับมรดกนางปริกนั้นเห็นทีกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ซะก่อน เพราะว่านางปริกนั้นถึงแม้จะแก่ชราแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะตายง่ายๆและขืนดีรอนานไปก็อาจจะมีคนอื่นมาคว้าสาวงามที่ตัวรักไปเสียก่อน เมื่อคิดได้อย่างนั้นพระบุญเพ็งก็ใช้แผนฆาตกรรมแผนเดิมที่เคยใช้ฆ่าในล้อมพ่อค้าเพชรพลอย คือการฆ่ายัดหีบ โดยให้ลูกศิษย์คนสนิทนี่ไปหาซื้อหีบเหล็กใบใหญ่ ซึ่งคนในสมัยนั้นใช้สำหรับใส่เสื้อผ้าและของมีค่า ซื้อเอามาไว้เก็บไว้ที่กุฏิต่อจากนั้นก็ให้ลูกศิษย์คนเก่านี่แหละ ไปตามนางปริกมาพบโดยอ้างว่า พระบุญเพ็งอยากจะพบเพราะว่าคิดถึง เมื่อนางปริกได้รับข่าวว่าพระบุญเพ็งอยากจะพบก็ดีใจจนเนื้อเต้น บรรจงแต่งองค์ทรงเครื่องใส่แหวนเพชรสร้อยคอสร้อยข้อมือเข็มขัดทองพราวไว้ทั้งตัว รีบมาหาพระบุญเพ็งทันที แล้วก็ไม่ผิดหวัง เพราะว่าพระบุญเพ็ง ก็ทำให้นางปริกเคลิบเคลิ้มหลงไหลแล้วพระบุญเพ็งก็สวมวิญญาณปีศาจร้ายบีบคอนางปริกจนตายคามือ แล้วก็ช่วยกันกับลูกศิษย์ หั่นศพนางปริกยัดใส่หีบเหล็กที่เตรียมเอาไว้ แต่เพื่อไม่ให้หีบเหล็กลอยขึ้นมา ก็ใส่หินถ่วงลงไปในหีบเหล็กอีกหลายก้อน ต่อจากนั้นก็เรียกรถแจ็คซึ่งก็คือรถรับจ้างลากด้วยคนซึ่งเป็นคนจีนเนี่ยมาบรรทุกหีบไปที่ท่าเรือจ้าง ให้เรือจ้างนำไปส่งในที่ลับตาคน ครั้นพอเรือจ้างลับไปแล้วก็ช่วยกันเอาหีบหย่อนให้จมหายลงไปในลำคลองแถวคลองมหานาค ต่อจากนั้นก็หลบมากบดานอยู่ที่วัดตามเดิมเพื่อรอโอกาสเอาทรัพย์สินที่ปลดเอามาจากศพนางปริกไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินไปมั่นสาวคนรักที่หมายปองเอาไว้ ครั้นถึงเดือนมกราคมปี 2461 ชาวบ้านแถวคลองมหานาคเห็นหีบเหล็กใบใหญ่ใบหนึ่งลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในลำคลอง ทั้งนี้ก็เพราะเมื่อศพนางปริกขึ้นอืดก็ดันในหีบเหล็กซึ่งจมอยู่ในก้นคลองเนี่ยลอยขึ้นมา ด้วยความสงสัยมาช่วยกันเปิดหีบดูก็พบศพถูกจับยัดหีบเป็นรายที่สอง ฝ่ายบ้านเมืองทำการสอบสวนอยู่พักหนึ่งจึงทราบว่าผู้ตายคือนางปริก เศรษฐีนีคู่ขาของพระบุญเพ็งนั่นเอง และโดยที่เป็นคดีสะเทือนขวัญซึ่งเกิดขึ้นสองรายในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่อาจจะนิ่งนอนใจแล้วก็ลงมือทำการสืบสวนอย่างจริงจัง และเมื่อมีพยานหลักฐานบ่งบอกไปที่พระบุญเพ็ง ก็ลงมือทำการจับกุม พระบุญเพ็งจนมุมด้วยพยานซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนมาได้ ก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ฆ่านายล้อมพ่อค้าเพชรพลอย แล้วก็ฆ่านางปริกเพื่อปลดทรัพย์แล้วก็ใช้แผนซ่อนศพแผนเดียวกัน คือหั่นศพยัดใส่หีบเหล็กแล้วนำไปทิ้งในคลอง เจ้าหน้าที่จึงจัดการให้พระบุญเพ็งสึกออกมาเป็นสมีบุญเพ็งแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดี จึงเรียกได้ว่าศพนางปริกนี้ได้โผล่ขึ้นมาเรียกร้องความเป็นธรรมได้ผลสมความปรารถนา ในที่สุดศาลก็ได้มีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตสมีบุญเพ็ง โดยวิธีให้เพชฌฆาตตัดคอ เมื่อวันอังคารที่12สิงหาคมปี 2462 หลังจากเกิดเหตุเพียง1ปี ซึ่งสมีบุญเพ็งเป็นนักโทษประหารคนสุดท้ายที่ถูกประหารโดยการให้เพชฌฆาตตัดคอ เพราะว่าต่อมาทางราชการก็เปลี่ยนวิธีการประหาร โดยการยิงด้วยปืนแทน ในวันประหารชีวิตสมีบุญเพ็งซึ่งจัดขึ้นบริเวณป่าช้าวัดบางขวางนนทบุรี วันนั้นก็คราคร่ำไปด้วยผู้คนนับร้อยนับพันก็หลั่งไหลกันไปดูการประหาร เล่ากันว่าเมื่อเพชฌฆาตในชุดสีแดงลงดาบแรกที่ลำคอของสมีบุญเพ็งซึ่งถูกมัดกับหลักในท่านั่งพนมมือ คมดาบนั้นไม่ได้ระคาย ลำคอของสมีแต่ประการใด สร้างความฮือฮาให้แก่ผู้ที่ชมการประหารเป็นอย่างยิ่ง ต่อเมื่อเพชฌฆาตได้สั่งให้สมีบุญเพ็งนี่คายเครื่องรางของขลังออกมาจากปาก ดาบที่ฟันลงมาเป็นครั้งที่สองจึงได้บั่นหัวสมีบุญเพ็งขาดกระเด็น สิ้นชีวิตโฉดซึ่งกระทำความชั่วไว้มากมายทั้งที่อยู่ในเพศบรรพชิต คดีบุญเพ็งหีบเหล็กเป็นคดีฆาตกรรมคดีเดียวในยุคนั้นที่กระหึ่มไปทั่วทุกมุมเมือง แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ประโคมข่าวกันมากที่สุดโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์เดลิเม ซึ่งเกาะชนิด กัดไม่ปล่อย ตลอดจนมีนักลำตัดก็นำไปแต่งร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองกลายเป็นตำนานเล่าขานกันมาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ